Starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away.
ครับ วันนี้มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผม fail ครับ ผมบอกว่าถึง part ห้าแล้ว อันนี้ยังไม่ part ห้า
ก่อนนะ
เออ เอ้ย เดี๋ยวไปซื้อปืนก่อน เอาออกสิ ซื้อมั่ง ซื้อมั่ง อ่ะ เออกลับฐานเหรอ โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย อะไรอะใครมันโดนประหารอยู่ตรงนี้ รีบกลับฐาน รีบกลับฐาน เฮ้ย กู ผม ไหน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 มานี่ มานี่ คุณพูนกระสุน กระสุน เออ กระสุน อ้าว เต็ม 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 กระสุนแม่งเต็ม ผ่า ผ่าประตูอีกแล้ว
Closing time.
ฮึบอึ
I'm welding this door.
เร็วเร็วเร็วดิ อีก อีกห้าวิอย่า เพิ่ง
No bastards coming through here.
เอ้ย ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค บุกครับ บุก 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 บุก
That's some good stuff I sold you.
โอ้ ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมไม่นึกมาอีกทีนี่ fail เลยเนี่ย เพราะเมื่อกี้มันแค่ part สี่ อันนี้ part ห้าครับ เราเปลี่ยนมาด่าน
Jesus,
เฮ้ย ชิ
great knife.
ชิบหายชิ
Can't you see I'm reloading?
เฮ้ย อะไรมากัดอะไรกูนักหนาวะ มีหลายตัว กัดมากกัดมากัดอะไรแต่กูแต่กูฮึบไปเก็บกระสุนเพิ่มก่อน
I am welding.
ข้างล่าง เฮ้ย อะไร เฮ้ย มาเดี๋ยวกูผ่าประตูแล้ว
Stand back, boys.
สลับตา สลับตากันผ่านะ เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูขอยิง
I'm welding
อย่า อย่าเพิ่ง
Cover me, I'm reloading. Can't you see I'm reloading?
ตอนนี้กี่โมงเที่ยงหกโอ้เฮ้ย ขอยิงมั่ง ขอยิงมั่ง ใครก็ได้มาผ่าแทน เร็วเร็ว Boomer อะไร Boomer ของก๊อฟ
Can't you see I'm reloading?
เฮ้ย อ๋อ เอ้ย ตัวไม่ดีตัวเหี้ยนี่ ทุกคนระวังครับ ไอตัวปืนมาแล้ว
Putting the wood in the old
กูเคลียร์ไปแล้วเมื่อกี้
Putting the wood in the old governor.
ภูมินภูมินขอไปยิงมั่ง
Putting the wood in the old governor.
แทง ครับแทงครับภูมิน เอ้า
Cover me, I'm reloading.
กระสุนทั้งหมดเลยตอนนี้วะโอ้อดคิวเลย คุณ What the fuck channel ไหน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 บ้า
Putting the wood in the old governor.
บ้า บ้าเจ้าโจ๊ก เฮ้ย จะพังเลยเหรอ
Okay, Governor, no one's coming this way.
คุณจะพังเลย เหรอ อื้อชิปอ๋ อ
I'm ready and waiting. Watch where you are.
ประตูพังแล้ว ประตูพังแล้ว ไหนไหนไหนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกอีกอีกสองตัวนี่หว่า อ้าว
I'll tool you up just right.
เว็บ เว็บ complete ไหน ผมจำจำที่ไปฐานได้แล้ว เอ้ย อืม เออ เอ้ย คราวนี้มันเปลี่ยน เปลี่ยนที่ซื้อปืนเปล่า เออ โอ้ย มีตังหนึ่งพันแล้ว ซื้ออะไรได้มั้งวะ อุ้ยกาตาน่ากาตาน่าแต่ผมไม่ซื้อดีกว่า เปลือง เปลือง ผมไม่ซื้อ ผมไม่ ซื้อไปกลับบ้านกลับบ้าน
Stand still, I'm trying to help.
กลับบ้านเรา เฮ้ย ตัว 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 ไม่ ไม่ต้องแล้ว ไปฐานเดิมดีกว่า ค่อยไม่ยุ่งยาก โอ้สายสายฟ้าแลบอุ๊ยไอหน้าไก่ What the fuck channel หน้าไก่อะ
It's closing time.
เฮ้ย ซ่อมประตู ซ่อมประตู ซ่อมประตูซ่อมประตู
Putting the wood in the old governor. I told you, I am welding this door.
ซ่อมประตู อุ้ย อีกยี่สิบวิร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ฝั่งนี้ล่ะ เอ้า ฝั่งนี้ยังไม่ผ่า เลย
Putting the wood in the old governor. No bastards coming through here.
อุ้ยอีก เอาภูมิน ภูมิน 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 เอาชิบหายแล้วภูมินอยู่ข้างล่าง เฮ้ย คุณ What the fuck channel พามันขึ้นมาครับ เอ้ย เร็วๆดิ มัน จะมากันแล้วนะ
That's some good stuff I sold you. Put it to good use.
โอ้ ทำไมผมต้องเป็นแบบ
No bastards coming through here.
ผมเป็นคอมมานโด ภูมิน ภูมิน ภูมิน
Okay, Governor, no one's coming this way.
ภูมิน มากันประตูทีครับ อ้าว
Putting the wood in the old governor.
อยู่นี่
That'll keep the buggers out.
เอ้ยชิบหายกูไม่น่าลงมาเลย โอ้ดีตรงไหนวะเนี่ยลงมา ขึ้นบนครับขึ้นบน อุ้ยชิบ
I've So look out for me.
Reloading! Putting the wood in the old governor.
เฮ้ย ขอ ขอสี่สิบห้าก่อนได้ป่ะ ขอคิวสี่สิบห้าก่อน
Hold on a tick, I'm reloading.
สี่สิบแล้ว อีกห้าตัว ไม่มีดิ
Reloading!
รู้เหรอ เฮ้ย ชิค ชิค ชิค
I'm ready and waiting.
New mag,
ข้างล่างมีปะวะ
Watch where you are.
Cover me, I'm reloading.
เฮ้ย ไอตัวไม่ถอดเข็มขัดอีกแล้วอ่ะ เออ กล้องมันเรียนด้วย
I'm reloading.
เฮ้ย
Cover me.
เอ้า กระสุน บัต บะ เฮ้ย หนึ่งตัวอยู่ไหนวะ ข้างล่างแน่เลย อ้าว
The shop is open, boys. Come get me.
เฮ้ย กู ขอเก็บกระสุน ขอเก็บ เอ้า นี่มันชุดเกราะนี่หว่า
Stand still, I'm trying to help.
ได้กระสุนแล้ว อู้ ใครถูกจับมันทดลอง ไปซื้อปืนดีกว่า
ไอ้นักวิทยาศาสตร์น่ะมันเป็นมันเป็นคนกระจูเล็กมันเลยตัดของไอ้พวกนี้ไปใส่
อะไร คุณโอม พูด ขนาดผมจะพูดเองนะ คุณโอมยังจะมา พูดอะไรที่ไม่เข้าเรื่องครับ
Money, money, money.
เออ ช่าง ช่าง ช่างครับ ช่าง อย่างน้อยคุณโอมก็อาจจะฮากว่าผม แต่คำหยาบเพียบ เฮ้ย อ้าว ปืน เอ้า ทำไมกูเก็บไม่ได้วะ
ไม่ไม่ดี ถ้าปืนกระบอกนี้ทิ้งไม่ได้ครับผม
It's closing time.
ไอ้ปืนเล็กอะ
ใช่ครับผมเห็นน้องขาว ตัวสี
Putting the wood in the old governor.
อะไรเนี่ย โอ้โห มาทะลึ่งอะไรตอนนี้ เพราะ คุณโอมอื่นเนี่ย
It's closing time.
เย่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้ว
Putting the wood in the old governor.
อะไรจะให้ผมเหรอ
No bastards coming through here.
หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้ว เฮ้ย กระสุน กระสุนเฮ้ยกระสุนกูเต็มอยู่นี่
Do a good job,
ว่ะ
and I'll be waiting.
อย่านะ อย่ามีใครมานะ ยังไม่ใช่เวลามาของคุณ เอ้า เฮ้ย ตัว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กล้องโอ้โห ทำไมต้องกูตลอด เฮ้ยชิ
I'm welding this door.
ทำไมผมต้อง ผมต้องเป็นคนซ่อมประตูอีกแล้วอีกแล้ว
Wait up, new mag in.
wave ห้าแล้ว
I'm welding this door.
จบ wave นี้แล้วจบ part ห้าดีกว่า เอ้ยอะไรใครมายิงอะไรแถวนี้ เอ้ยใครก็ได้มาผ่าประตูแทนผมนะครับ เอ้ยขอไปยิงมั้ง
Kill her before she opens her door.
เอ้ยชิบหายชิบหาย
Closing time.
อุ้ย slow อีกแล้วใคร slow วะ เอ้ย มีอะไรให้เก็บไหมโอ้ยกระสุนปืน
New mag, give me a sec. Hold on a tick, I'm reloading.
เอ้า จไม่โจรใครใครบอกโจร ไหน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 คุณโดนลุมเหรอผมคุณ กูก็จะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอีก เฮ้ยถอยออกมาดิระเบิดประตูแม่งเลย
Can't you see I'm reloading? Wait up, new mag in.
ระเบิดแม่งเลย คุณไม่กลัวเปลืองกระสุนเหรอ
Close to me.
เฮ้ยชิบหาย ตัวอะไร เฮ้ย Boomer Boomer ไปไกลๆสิอย่าอย่ามาใกล้อย่าอย่ามาใกล้ คุณเสนียดรู้ไหม อีกสามตัวครับสามตัวเท่านั้น อะไรเนี่ยครับอู
Watch it, I'm reloading.
เฮ้ยประตูนี้ล็อกแล้วเราจะเข้าไปไงวะ
Cover me, I'm reloading.
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเอ้า ทำไมทำไมผมถึงเก็บ ลูกซองไม่ ได้
Stand still, you clown.
ทำไมผมถึงเก็บลูกซองไม่ได้วะ เฮ้ย
They're all dead. It's time to go shopping.
เดลเดย์ time shopping ไปไปช็อปกันนะครับ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตอัปปีชิบหาย โอ้ โอ้ยสี่สิบเอ็ดเมตรอะ โอ้ขวาน ขวาน ขวานงาม ขวานงาม อยู่ไหนกันครับ อ้าว มาซื้อปืน ซื้อปืนหน่อย ซื้อปืนหน่อย ผมก็กำลังจะซื้อปืน เฮ้ย กูก็ซื้อปืน ไม่มีสามพันห้า เฮ้ย ใช้อะไรดีวะ
You can't carry that, babe. So sell me something first.
เฮ้ย บูปรับ
Shame, darling. <laughs> You're no Frank Bruno.
สแกม
You can't carry that. That one's too...
สีขาว
ไปก่อนเลย
You're off your rocker. Shame, darling. You can't carry that, babe.
เฮ้ย บูปรับไม่ได้ช่างเถอะ
So sell me something first.
กลับ
เว็บไหนแล้วเนี่ย
Stitch that, you arsehole.
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยซื้อไอ้ปืนนั้นน่ะ เดี๋ยวเว็บบอสเดี๋ยวส่งเงินให้ ก๊อตอยากฆ่าบูอ่ะ
Keep back, I'm welding.
It was fun having you all,
หนึ่ง ร้อย เฮ้ย
but you're on your own for now.
ชิปแล้วยังซ่อมประตูไม่เสร็จเลย เฮ้ย สวยแล้ว
That'll keep the sods out.
เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา ยังไม่ได้ซ่อมประตูเลย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ใครก็ได้มาช่วยผม เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ช่างช่างแม่งประตูไม่ต้องสนมันแล้ว
Hold on a tick, I'm reloading.
ว้า ยว้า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 ย
Can't you see I'm reloading?
เต็งแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้ คิวได้หกสิบสี่ เพราะผมไม่ค่อยได้คิวเลย เอ้ย ใคร ใคร เอ้ย แผนกอะไรกันบ้างเนี่ย
See you when you've got the job done.
เป็นแผนกยากันใช่ไหม
Can't you see I'm reloading? Hold on a tick, I'm reloading.
โอ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรคานขึ้นมา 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 ตัวอะไรคาน เออเอ้ย กระสุนไม่มีให้เก็บเลย ลงไปข้างล่าง เฮ้ย เลื่อย เลื่อยใช้ ใช้เครื่องยนต์ป่ะ ไหนไหน ไหน ไหนไหนไหน เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง ระวัง
Shop will open soon, lads. Head this way.
เออขอเลื่อยเลื่อยเป็นยังไงวะ เออ เอ้ยไม่ได้ จบยังวะเหลืออีกสิบเอ็ดตัว ข้างล่าง หนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัวต้องไปแล้วหนึ่ง
Give me a sec, I'm reloading.
เอ้ยระวังไอ้คุง เอ้ย อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมด เฮ้ยนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง อยากใช้ลูกซอง
เพราะไอ้ปืนกระบอกเนี้ยเออเพราะไอ้ปืนที่เนี่ยเก็บอะไรไม่ได้
เนี่ยเหรอ
New mag, give me a sec.
หรือเราจะทิ้งดีวะ เฮ้ยทิ้งแม่งเลยเอ้า เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เอ้ยเอ้ยตายกับผี <laughs> ตายกับผี โอ้อะไรวะเอ้ย เฮ้ยเจ๊ โอ้อยากได้ลูกซองอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บดิขอเก็บลูกซอง เออ ดูคุณภูมิครับดูคุณภูมิ คุณภูมิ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 
Putting the wood in the old governor.
โอ้กาย ตายแล้วครับคุณภูมิ ตายตั้งนานแล้ว
That'll keep the buggers out.
ซ่อมรอ เลยเอ้านี่อีกหนึ่งตัว ไป
Keep back, I'm welding.
ไปฆ่าอีกหนึ่งตัวสิครับผมจะได้เกิด เย่ เย่เกิดแล้ว
Shop is open, boys. Come get me.
เอ้ยแล้วกู จะหาทางกลับได้ปะวันเนี้ย เฮ้ยอะไรอะแฟนฟ็อกแฟนฟ็อกแฟนฟ็อก เฮ้ยกูก็จะซื้อ เชนซอเชนซอหนึ่งพันไม่เอา เฮ้ย ดาบในตำนาน บิสซอบอ เฮ้ยกูก็จะซื้อ
ร้อยเดียว
โอ้
Loads of money.
กูจะซื้อได้ปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คืออะไรวะ
ไม่รู้
ดาวกระจาย ปืนดาวกระจาย
เฮ้อ ตังกูหมดเลย
ปืนดาวกระจาย
<laughs> เฮ้ยไปเก็บ ไปเก็บกระสุน
Putting the wood in the old governor.
เฮ้ยไม่มีกระสุนให้เก็บเลย นี่มันปืนอะไรวะ เฮ้ยนี่ไงกระสุน เย่ อะไรวะ แค่สิบหก
หายครับ
โอ้ปืนอะไรวะเนี่ยกูไม่น่าซื้อมาเลยกาก กากกากทิป กระสุนก็ให้น้อยว่ะโอ้ไม่น่าซื้อมาเลยครับ เฮ้ย
บอก
ที่แขนเป็นหนามอ่ะ ครับ เฮ้ยตัวอะไร
Don't forget about me, boys. Find me.
ฮึบอืออีกห้าสิบสองตัวเยอะจังวะ เฮ้ย อือ
Cover me, I'm reloading.
เอ้ยคุ้มกันให้ผมหน่อยผมไปเก็บ เอ้ยแล้วอะไร
Reloading, cover me. Watch it, I'm reloading.
เฮ้ยกระสุนหมดแล้ว
Give me a sec, I'm reloading.
เฮ้ย
Show up soon, lads. Head this way.
โหแล้วเอ้ยไปเก็บกระสุนอะไรวะเนี่ยโอ้ บังตอ เอ้าแล้วเหลือนี้แค่สองไม่น่าซื้อปืนนี้มาเลยปืนกาก เฮ้ยออสไงโอ้
Watch it, I'm reloading.
เอาแล้วเข้าไปเร็วเลย
I'm reloading, cover me.
เฮ้ย
Wait up, new mag in.
เฮ้ย
Wait up, new mag in.
เฮ้ยนี่ไงโอ้ได้ได้แล้ว ต้องเก็บเอาเหรอเนี่ยกระสุน โอ้กูเหมือนคนจนสุดเลยเนี่ยต้องมาเก็บกระสุนเอา เฮ้ยกระสุนอีกแล้ว เฮ้ย ปืนปืนยิงจรวด ปื ยิงจรวดปืนยิงจรวดเอ้ย อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ย ชิบ
I'm trying to heal you, not shag you.
ขอบ ขอบคุณครับที่เตือนผม
Everything has to go this time. Grab 'em while you can.
เอ้า เก็บเก็บ เฮ้ยเอ้าลูกซองไปไหนแล้ววะ ไปซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่า มันมีแค่นี้แล้วมันอยู่ไม่ได้ ร้านขายปืน ทางนี้นี่ไง
Stand still, you clown.
ซื้อปืนหนึ่งเอ้ยซื้อกระสุนหน่อย เฮ้ยกระสุนเก้าร้อยเลยขายแพงเวอร์เปล่า ขึ้นราคาเหรอวะเดี๋ยว นี้
Not enough dosh for that one, hun.
ราคา ขาย
Stand still, you clown.
ช่างมันนะเพื่อ กระสุนซื้อ
Stand still, I'm trying to help.
ซื้อได้ซื้อได้ นี่ครบสิบหก อายุครบสิบหก เออ เฮ้ยไหนไหนกล่องอาวุธ
Putting the wood in the old governor.
เฮ้ยต่อไปเราฆ่าบอสใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ปี
อุ้ยด็อกมันมันใช่ด็อกเตอร์ มันใส่เสื้อคลุมไฟอยู่
เป็นนัก
Instant lock-in, lads.
อะไรนะ
โอ้
You murdered my children.
โอ้มันมาที่จุดนอน
Are unlocking this door.
เอ้ยเอ้ยชิบหาย ตกใจหมด โอ้มันพังประตูมาได้ไงวะ มันไปไหนแล้ว ไหนไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ไหนไหนวะ ไหนวะ ไหนวะเออคุณภูมิหน้าเคร่งเครียดมากเลย
อ๋อนี่คือการ
คุณคุณภูมิหน้าเคร่งเครียดมากเลยอะเหมือนกลัวบอสไงไม่รู้ เฮ้ยนี่มันห้องนอนเฮ้ยผิดผิด
เกมต้องถูก
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วมันไปไหนวะบอส
Keep the buggers out.
เอ้าหาบอสไม่เจอครับ โหคิวน้อยสุดอีกแล้ว เฮ้ยบวยหัวคอสอยู่ไหนวะ บอส บอสเป็นคนเก็บตัว เอ้ยเอ้ยเสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไรอะเสียงเสียงเสียงอะไรวะ เฮ้ยไหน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  นี่พวกนี้นาคาทิ้งให้หมดเลย เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนวะบอสเรียกลีลา จะจบคลิปแล้ว เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันแต่ว่ามันอยู่ไหนไม่รู้ครับ เร็วดีจะจบคลิปแล้วบอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง เนี่ยข้างหลังผมอะเนี่ยผมกำลังหันหน้ามาหามันเฮ้ยมึงอยู่นั่น อยู่นั่นเลยอยู่นั่นเลยอยู่นั่น เฮ้ยไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนอีกแล้ว
ยายโดนล่ออยู่เลย
เฮ้ยไหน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 เฮ้ย ลูกน้องเหรอ เฮ้ยกิดไปหาบอสไปเคลียร์บอสเดี๋ยวพวกกูฆ่าลูกน้องเอง
Reloading!
ก็ใช่ไงกูจะเคลียร์ลูกน้องแล้วมึงไปฆ่าบอสไป เฮ้ย ไหนวะเฮ้ยลูกน้อง ลูกน้องเอ้าไม่ไม่ตายวะ โอ้ปืนนี้ เอ้ยข้างหลังข้างหลังเต็มเบยข้างหลังเต็มเบยข้างหลังเต็มเบย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่รู้บอสอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยบอสทำไมมันต้องลีลาด้วยวะเนี่ยจะจบคลิปแล้ว part ห้าแล้วเนี่ยบอส
Stand still, I'm trying to help.
รีบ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 ครับรีบรีบครับบอส เฮ้ยบอส
He goes bloody invisible too?
บอส ไปไหนแล้วเอ้ยชิบหาย ไอ้ชิบไอ้ชิบไอ้ชิบหาย ชิบหายเอ้าไปไหนแล้ว
See, I'm reloading.
ชิบหาย อูบอสบอสไปไหนแล้ววะ เฮ้ย คุยตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย
Reloading!
ตัวอะไรเต็มเลยตัวอะไรเต็มเบย ตัวอะไรเต็มเบย
Stay put while I heal you.
เฮ้ยอืม เฮ้ยชิป อืมใช้มาเช ใช้มาเชสใช้มาเชส เฮ้ยบอสเรื่องมากนะบอสรีบออกมา โหบอส บอสขอร้องครับออกมาออกมา บอส เฮ้ยจะจบคลิปแล้วบอสแป๊บนึงนึง แป๊บนึงดิเฮ้ยบอสอยู่นี่ยังเหรอ บอสบอสบอสอู้ โอ้บอสบอสน้อง บอส
ดอกไม้
โอ้ ดอกไม้ขึ้น ดอกไม้ขึ้นท้องโอ้จบสักทีครับ เฮ้ยตัวผมโอ้ตัวผม ครับ ครับจบจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ